นี่ก็มาขุดปูกันนะครับผม แบบบ้านๆครับ
โอ้ยงานแผลหัว
โอ้ยตัวน้อย ตัวนิดเดียวเอง <laughs> หารูหารู นี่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  หินแข็ง หินแข็ง โอ้ หาปูน้ำกันเด้อพี่น้อง มวยไม่ได้ต่อยครับมวยไม่ได้ต่อย หากินแบบบ้านๆนี่แหละครับ
มีป่ะ มีไหม
บอว่ะ ขุดไปรู้หายเฉย
รูเก่าเขาว่ามันน่าจะมีอีกไหมอ่ะ
หมี
มีก็ไปขุด
มาเดินดูดิ มาดูตัวนี้
นั่นไงนั่นไง
ฮะ
นั่นน่ะเห็นไหมเห็นรูไหม
เจอแล้วเจอแล้ว มาลุ้นกันนะครับว่ารูนี้จะมีหรือเปล่า <laughs> มวยไม่ได้ต่อยครับ หากินแบบบ้านๆ โอ้โห เจอแล้วเจอแล้ว ตัวน้อยตัวใหญ่วะนี่ มาดูมาดูมาดู นี่ นะครับ ไปหาต่อ ทางนี้เธอ ลองล้มเด้อ ดูนี่ดูนี่ เห็นไหม
โอ้รูใหญ่ไหมน่ะ
ดูโคตรใหญ่อะ มาใกล้ใกล้
เห็น
โอ้โห มันแข็งโป๊กเลย
อืมอ่ะ
โอ้
เจอไหม
ฮะ
เจอไหม
รู้ลึกเถอะวะ เจอแล้ว อู้ยตัวใหญ่ นี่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  ดู
น้ำใส่ให้น้องหน่อยดิ
หัวทิ่มลงไปนี่ฮาเลยนะ <laughs> นี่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 เจอแล้วเจอแล้ว ไปเอาจากฝั่งนู้นน่ะไปดูรูดิ แบบรูใหญ่เลย เฮ้ย รูอะไรวะ
ลาก มันอยู่ในนั้นแหละมั้ง ชอบที่ยาก
เฮ้ยแล้วกูก็ขุดยาก ตัวน้อยตัวน้อยตัวนี้
น่ะเนี่ยรูใหญ่ก็ไม่ขุด
เดี๋ยว อุ้ย
ใหญ่ไหม
เสียของ
ตายบ่
ไม่ตายดอกนี่ ดูไป อีกรูนึงอีกรูนึง อุ้ยรูใหญ่ว่ะเฮ้ย
ใหญ่มาก
ชัดรูงูหรือว่ารู ปูเนี่ย รูใหญ่รูใหญ่ รูใหญ่ก็ต้องตัวใหญ่ ออกมา ไหนวะ มองไม่เห็นเลย ไม่กล้ามือแหย่ได้ดิฉัน
ไปอีกนะ
<laughs>
ไปอีก
เหมือนมันสุดว่ะ อึ๊บ หาไม่เห็นน่ะ ออกมาดิ
เลิกเถอะเลิกพยายาม
นี่
มีไหม
มีดิ อู้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ไง เจออีกแล้ว
อืม
นี่
หูยตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
ไง ตัวใหญ่ โอ้เหนื่อยเหมือนกัน ไปต่อต่อต่อ หาต่อครับหาต่อเรื่อยๆ นี่ครับบ้านๆครับโคราชบ้านเอง หากินตามธรรมชาติครับ มวยไม่มีต่อย โควิดนะครับช่วย ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผม ช่วยหารู้ได้ไหมยัง
เต็มเลยรูเนี่ยเห็นไหม
เรื่องนี้ก็มีนะนี่ เหยียบหัวปลาคอนะแม่นะ โอ้ย
อืม
เฮ้ย เฮ้ย
อะไรเหรอ อะไรเหรอ
ปู
<laughs> ตกใจคิดว่างู
ออกมาข้าเห็นเจ้าแล้วเมื่อกี้เนี่ย
เนี่ยพี่ รูนะใหญ่มากเลย
ไหนอะ
นี่
ตัวน้อย น่าจะเอา
ไหนตัวใหญ่ไหม
นี่ นี่แหละ
เนี่ยเห็นรูไหม
นี่นะ
ข้างล่าง เออ พัง
นี่ เจอแล้ว
น้อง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 
โอ้ยเขียดอีโม่ไปอยู่
ไปลาบเด้อครับปูนี่แซ่บยังคักเลยเนี่ย ลาบปูนี่ โอ้รูปไง เขียดตัวเนี่ย
เขียดกระไหล
ที่มองไว้นี่เป็นรูเขียดใช่ไหม
เออ นี่ อุ้ย ถล่มมาที โอ้ขุดทีนึง 2-3 รูเลยอะ 2-3 รูนี่ได้ตัวเดียว
อะไรอ่ะ
นี่เฮ้ยนี่ตัวยังใหญ่เลย ดูครับดู ลาบนี่สุดยอดอ่ะผมบอกให้
อ่ะเนี่ย แต่ว่า
นี่
นี่ก็รู
นะ
เนี่ย
ดู
ใช่ไหม
หน่อยพูด นี่
โหรูเต็มเลยอ่ะ
ดูเยอะ อ้าว
จ๊ะเอ๋
ดุกดิก โอเค มึงใส่ก่อนไปแล้วมึงกิน ดูรูนี่ครับ มันจะตัวใหญ่เลยตัวนี้
โดนหลอก
ยัง
เฮ้ยเอ๊ะ รูใหญ่แต่วะ
เห็นดุกดิกอยู่เมื่อกี้นี่ ดุกดิกออกมา <laughs> กัดมือกูซะ
จ้ะ
ออกมา
เนี่ย
ออกมายากครับ อ่ะนี่ก็พอแล้วครับให้ดูแค่นี้นะครับบ้านๆโคราชบ้านเอง สวัสดีครับผม